สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี คู่ระหว่าง โตริโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเจนัว เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านโตริโน่เป็นฝ่ายต่อราคาที่ปอปอลบสิบนะครับ จะลงเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกโตริโน่เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านโตริโน่ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นสำคัญลงเล่นไม่ได้เพิ่มเติมครับ ส่วนการจัดทัพจะวางระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เชอดัมยังเป็นตัวเลือกแรกในการจบสกอร์ครับ กองกลางยกชุดเดิมมาหมด กองหลังปรับแบ็คขวารายเดียวครับ เซบาสเตียน วาลูเควิชนะครับแข้งโปแลนด์จะแทนที่มาคุสปีเตอร์เซนที่โดนถอดไปครับ ส่วนเจนัวเสียโคนี่เดวินเทอร์นะครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักที่ติดโทษแบนครับ ส่วนนักเตะบาดเจ็บก็ได้ตัวหลักทยอยกลับมาเกือบหมดแล้ว การจัดทัพจะวางระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน กองกลางปรับสองตำแหน่งครับอเล็กซานโด ซานโนลี่ มิลานบาเดลจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แนวรับมัตเตียบานี่ที่เจ็บก่อนหน้านี้หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเสียบแทนบรีครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เจนัวเกมเยือนยังเป็นจุดอ่อนนะครับ แพ้สองทีมล่าสุดไป แล้วก็เสียไปถึงห้าประตู ขณะที่โตริโน่เป็นบอลเหนียวแน่นครับ ห้าเกมหลังไร้พ่าย และเพิ่งบุกยันทีมแกร่งอย่างอาตาเลนตา เกมเหย้าล่าสุดก็กดกายาลี่มา สองศูนย์ แม้เจอกันสองเกมหลังจะจบเสมอแบบไร้สกอร์ แต่ถ้านับเฉพาะเจอกันที่สนามนี้โตริโน่ทำได้ดีกว่าครับ ชนะสองเกมติด บอลเหนือกว่าทุกอย่างแต่ต่อแค่ปอปอใส่เจ้าบ้านดีกว่าครับ เกมนี้เทใจให้บอลต่อครับ เห็นคนเลือกเชียร์โตริโน่เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ